ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง ทุกคนคงเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ ผมว่าทุกคนคงมีเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายที่เราต้องไปให้ถึง แต่ทุกเป้าหมายย่อมมีอุปสรรค อุปสรรคมากมายที่เราต้องฝ่าฟัน แต่ทุกอุปสรรคก็เป็นเพียงแค่ ทางผ่าน สำหรับผมขอแค่เพียงมีความตั้งใจและเพื่อนคู่ใจที่ดี เพียงแค่นี้ผมก็พร้อมสู้ไปกับทุกอย่างแล้วครับ แล้วมาทำฝันให้เป็นจริงด้วยมือของเรา New Isuzu V-Cross ใหม่ Master of Road ตัวจริงทุกเส้นทาง